ไม่ยอมมัวมองแม้ฟ้า มัวมน ฉันยังมั่นคง
ท่านขอรับมีคนแจ้งว่าพบศพชายแก่คนหนึ่งที่แถวบางรักขอรับ
ก็จัดการไปตามสมควรสิ จะบอกฉันทำไม หรือว่ามีอะไรพิเศษ
คือ ในที่พบศพเจอบัตรประชาชนเนี่ยขอรับ
คุณยศตาย ในอีกหลายปีต่อมา ยศพลาธร ผู้คาบช้อนเงินช้อนทองออกมาจากท้องแม่ กลับมาจบชีวิตลง อย่างยาจกเข็นใจ อย่างที่ท่านผู้หญิง ผู้เป็นมารดา คงไม่เคยนึกฝัน ว่าชีวิตลูกชายสุดที่รักของท่าน จะอับปางลง กลายเป็นเศษไม้ไร้ค่า ถึงเพียงนี้
ยายหนู
คุณป้าคะ ตอนแรกๆที่คุณย่าเสียไม่วุ่นวายกันแย่เหรอคะ ว่าอัฐิของคุณย่าจะไปบรรจุไว้ที่ไหน
หลานป้าเนี่ยฉลาดจริงๆ ตอนนั้นน่ะ ก็ถกเถียงกันยกใหญ่จนเกือบจะมีเรื่อง แต่ในที่สุดแล้ว พ่อของหลานก็ได้ข้อสรุปว่า คุณย่าสมควรจะได้อยู่กับชายที่ท่านรักทั้งสองคนเท่าเทียมกัน เราจึงได้แบ่งกระดูกของคุณย่าออกเป็นสองส่วนนะจ๊ะ
ส่วนหนึ่งบรรจุคู่กับอัฐิของคุณปู่เทพ ที่วัดประจำสกุลราชศักดิ์ที่หนูไปทำบุญทุกปีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะจ๊ะ อีกส่วน หนึ่ง นำกลับมาไว้ที่นี่ เพราะเจ้าดิเรกรุธ ท่านตั้งใจเอาไว้ว่า เมื่อท่านถึงแก่กรรมเมื่อไหร่ จะได้นำไปบรรจุไว้ด้วยกันที่บ้านเกิดของท่าน ยายหนู ไปเอาโกศของคุณตาเจ้าดิเรกรุธมาสิจ๊ะ เราจะได้ทำตามความประสงค์ของท่านเสียที
ค่ะ
ในที่สุด คุณแม่กับเจ้า ก็จะได้อยู่ร่วมกันอีกครั้งแล้วนะคะ
ไม่ยอมมัวมองแม้ฟ้า มัวมน ฉันยังมั่นคง ซื่อตรงทนงศักดิ์ศรี ไม่ยอมแพ้พ่ายดำรงไว้ให้พ้นราคี ขอยึดมั่นความดี พาชีวีก้าวผ่านพ้นไป แม้ใจจะเหนื่อยกับลมฝนที่ยังกระหน่ำ แม้แสงตะวันยังไม่ทอลงมาเสียที หวังเพียงสักวัน สิ้นกรรมที่มี มาลัยช่อนี้จะได้บริสุทธิ์งดงาม หวังเพียงสักวัน สิ้นกรรมที่มี มาลัยช่อนี้จะได้บริสุทธิ์งดงาม มาลัยสามชายร้อยเรียง